สวัสดีครับผมพัฒนานะครับผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรีนะครับ ครับวันนี้ก็จะพาลูกค้ามาดูที่ติดถนนลาดยางติดถนนดำเส้นนี้นะครับผม เนื้อที่2ไร่เศษนะครับผม ก็เดี๋ยวให้ลูกค้ารับชมภาพมุมสูงกันก่อนเลยนะครับครับเชิญรับชมครับผม
รับชมคลิปก่อนใคร ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับ ก็ลงมาดูพื้นที่กันเลยนะครับผม นี่นะครับผมที่ดินเนื้อที่2ไร่กับอีก81ตารางวานะครับผม ที่ดินติดถนนลาดยางเลยนะครับผมเป็นที่ในเขตหมู่บ้านเลยนะครับ นะครับผมให้ดูพื้นที่รอบๆนะครับผม อันนี้หน้าแปลงก็จะเป็นพื้นที่บ้านนะครับผม นี่นะครับเขตนี้ก็จะมีวัดนะครับผมแล้วก็ข้างเคียงก็จะเป็นบ้านสวนเขตนี้จะทำเป็นบ้านสวนทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่ครับเป็นพื้นที่ในหมู่บ้าน เส้นนี้นะครับผมก็คือจะเข้ามาจาก เส้นที่มาจาก สำนักงานที่ดินเก่านะครับสำนักงานที่ดินกบินทร์บุรีนะครับผม เข้ามาจากจุดนั้นก็ประมาณสักกิโลนิดๆนะครับผมวิ่งตรงมาเลยนะครับผม นี่ครับก็จะเป็นผ่าน ข้ามแม่น้ำบางปะกงมานะครับเป็น แล้วก็วิ่งถนนเส้นนี้มาเลย นี่ครับผมพื้นที่รอบๆพื้นที่ข้างเคียงนะครับ ก็จะเป็น พื้นที่ที่อยู่อาศัยนะครับผม แล้วก็จากจุดตรงนี้ไปก็สามารถวิ่ง ทะลุถนนหลักเลยนะครับผมเป็นถนนเส้น33นะครับเส้นสุวรรณศร จากจุดนี้ไปก็ประมาณสัก2กิโลนิดๆนะครับผม ที่ดินก็จะห่างตัวตลาดกบินทร์บุรีราวๆอยู่ประมาณสัก 3-4 กิโลนะครับผม นี่ครับที่ดิน เดี๋ยวผมพาดู ด้านในกันเลยนะครับผม ที่ดินตามที่ลูกค้าได้เห็นภาพมุมสูงนะครับก็ จะมีต้นยางนานะครับผมประมาณ 3-4 ต้นได้นะครับ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่มีผลต้นผลไม้ อยู่ 2-3 ชนิดนะครับ หลักเขตก็คือ ตรงนี้นะครับผมตามแนวเขตเสานี่เลยนะครับ พื้นที่เป็นที่ป่านะครับผมไม่สามารถที่จะพา เดินชมข้างในได้นะครับผมก็อาจให้ลูกค้าดูภาพมุมสูงแล้ว ก็ ลองดูกันก่อนนะครับผมดูคร่าวๆก่อน ก็หลักเขตก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม หน้ากว้างก็อยู่ราวๆประมาณสัก30กว่าเมตรนะครับ นี่นะครับ เป็นพื้นที่ติดถนนลาดยางนะครับผมถนนดำเส้นนี้เลย นะครับก็จะมีต้นยางนาประมาณ ไม่ถึง10ต้นนะครับผมต้นใหญ่อยู่เหมือนกัน นี่นะครับที่ดิน ก็จะต่ำกว่าถนนอยู่ราวๆประมาณ สัก เมตร2 ถึง 2 เมตรนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ด้านในก็จะมีต้นไม้ยางนาผลไม้นะครับผม ประมาณ 2-3 ชนิด นี่นะครับผมที่ดินที่จะขายติดถนนลาดยางเส้นนี้เลย ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นที่สวนนะครับผมเป็นบ้านสวนแถวๆนี้นะครับ ที่ดินมีหลักเขตชัดเจนนะครับผมแต่ตอนนี้เป็นที่ป่านะครับผม ซึ่งก็ หมุดก็อาจจะต้อง ให้เจ้าของที่มา ให้ดูตอนที่จะซื้อขายกันอีกทีนึงนะครับผม ที่ดินเป็นโฉนดคุดแดงนะครับผมนส4จ นะครับหลักเขตก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับผมตามแนวนี้ไปเลยนะครับผม ก็ด้านหลังก็จะเป็นที่สวนที่ป่านะครับผม ครับมีต้นไม้มีผลไม้หลายชนิดนะครับผม เป็นสวนเก่านะครับผมก็ ตอนนี้ไม่ได้ดูแลแล้วก็ อาจจะรกสักหน่อยนะครับ นี่นะครับผมที่ดินที่จะขายติดถนนลาดยางเส้นนี้เลยนะครับนี่เป็นพื้นที่ข้างเคียงนะครับผม ที่อาจจะต่ำกว่าถนนสักหน่อยนะครับผมแต่ก็ ถือว่าราคาโอเคนะครับผมที่ดินเขตนี้ เนี่ยด้านหลังที่ น่าจะห่าง แม่น้ำบางปะกงเข้ามาก็ อยู่ๆราวๆประมาณสัก50-60 เมตรนะครับผมกว่าจะถึงที่ดินแปลงนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับแต่แปลงนี้ไม่ถึงนะครับผม ก็จะไม่ถึงแม่น้ำบางปะกงนะครับ นี่ครับพื้นที่บริเวณข้างเคียงนะครับ สวยมากๆครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นวิวทุ่งนานะครับ นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ที่ดินที่จะขายแปลงนี้ เนื้อที่2 ไร่กว่าที่ในเขตชุมชนในหมู่บ้านน้ำไฟฟ้ามีพร้อมนะครับ นี่นะครับผม ในหมู่บ้านเลยนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาอันนี้เป็นสวน อันนี้ก็เขาปลูกทุเรียนนะครับผมเป็นสวนทุเรียนเลยนะครับกำลังปลูกเลยนะครับผม นี่ครับพื้นที่ข้างเคียง อันนี้ก็เป็นแปลงข้างเคียงนะครับผม นี่เป็นหมู่เป็น บ้านข้างเคียงนะครับที่อยู่ ติดกับแปลงนี้ โอเคครับผม ก็วันนี้ผมก็ขอรีวิวที่ดินแปลงนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถ โทรมาสอบถามเพิ่มเติมก็ได้เลยนะครับผมที่เบอร์064นะครับ9469789นะครับผม พัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรี วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ